สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ ตอนนี้ก็มีซีรีส์ใหม่ๆ on air มาเพียบเลย ไม่ว่าจะเป็นส่วนของซีรีส์ยาวๆ หรือว่าจะเป็นมินิซีรีส์น่าสนใจหลายๆเรื่องเลยล่ะค่ะ ก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันนะคะ ช่วงนี้แอดวานก็อากาศเปลี่ยนแล้วก็เสียงจะแหบๆนิดหนึ่งนะคะ แต่ก็ไม่ได้เป็นไข้แต่อย่างใดนะคะสำหรับใน episode นี้เราไปที่ชื่อเรื่องนะคะ ก็คือซีรีส์เรื่อง The Princess ค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากอ่านนิยายต้องไปค้นหาคำว่า My Daughter นะคะ ซึ่งชื่อซีรีส์กับชื่อนิยายมันคนละชื่อกันนะคะสำหรับในเรื่องนี้นะคะ ได้คุณหยวนห้าวแล้วก็คุณเจียงจื่อหนานค่ะมาเล่นด้วยกันนะคะ แสดงคู่กันเป็นเรื่องแรกเลยสำหรับเรื่องนี้นั้นนะคะ ก็ถือได้ว่าหวานไปดูมานะคะ ประมาณ 10 ตอนก็รู้สึกว่ามันก็เข้มข้นดีนะคะ มีความแบบพระเอกค่อนข้างจะเข้มๆแล้วก็บ้าระห่ำด้วยนะคะ เป็นแม่ทัพเป็นผู้บัญชาการที่มีความแบบเรียกได้ว่าตัวตึงทีเดียวค่ะ แล้วก็ส่วนนางเอกนั้นก็เป็นผู้หญิงสวยที่มีความน่ารักนะคะสำหรับเรื่องนี้นี่ on air นะคะในวันที่ 26 กันยายนนะคะ ก็บน Tencent Video ของจีนนะคะ ในประเทศไทยก็ติดตามกันได้ที่ VTV Thailand ค่ะ ก็ on air รัวๆนะคะ 10 ตอนกันเลยทีเดียวค่ะ ก็เริ่มโหมดนะคะ ก็เป็นแบบเรื่องราวที่บอกเล่านะคะ ฉากหลังเป็นสาธารณรัฐจีนนะคะ ยุคแบบรีพับลิกันในตอนนั้น เพราะฉะนั้นเรื่องเครื่องแต่งกายเนี่ยก็สวยงามมากๆทั้งผู้ชายก็เท่นะคะ ยิ่งชุดแม่ทัพของพระเอกของพวกเราต้องเรียกว่าผู้บัญชาการเนาะก็ถือว่ามี ผ้าคลุมอะมีอะไรนะเขาตัวเรียกว่าเป็นอะไรอะไอตัวข้างหลังอะ <laughs> เรียกเป็นผ้าคลุมเนาะเป็นแบบเสื้อคลุมอะไรแบบนี้นะคะ ก็ถือได้ว่ายาวๆ ก็มีความเท่ๆอย่างชุดทหารที่พวกเราได้เห็นในหลาย ๆ เรื่องนะคะ ส่วนนางเอกของพวกเราเนาะในยุคนั้นก็จะใส่เป็นแบบพวกกี่เพ้านะคะ ก็จะโชว์แบบเอวอกสะโพกอะไรแบบนี้ก็ถือได้ว่าสุดยอดของความสวยแล้วนะคะ โชว์สรีระที่มาจากเสื้อผ้าได้ดีทีเดียวนะคะ ซึ่งจำนวนตอนที่ 10 ตอนนี้นะคะ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่าจะต้องนอนดึกนะ เพราะว่ามันยาวตอนละประมาณ 11-12 นาทีนะคะแต่ก็ถือได้ว่านะคะ พอดู 10 ตอนแล้วมันก็รวมๆก็เป็น100 นาทีเนาะก็เล่าเรื่องได้อย่างเข้าใจนะคะ แต่ว่าตัวละครของพวกเราอย่างพระเอกนี้เรียกได้ว่าค่อนข้างจะสุดขั้วหรือว่าสุดโต่งนั่นเองค่ะ <laughs> สำหรับนางเอกนะคะ ก็ถือได้ว่าในช่วงเริ่มต้นก็มีความน่ารักใสๆก่อน แต่ว่าพอดำเนินเรื่องไปก็จะเริ่มแบบต้องเย้ายวนเนาะต้องมีเสน่ห์มากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะคะ ก็แน่นอนว่าในส่วนของมินิซีรีส์แบบนี้เนาะแต่ไม่ได้สั้นมากนะเพื่อนๆดูได้กำลังพอดีพอดีเลยนะคะ 11-12 นาทีเนี่ยคือนางเอกของพวกเราก็แน่นอนว่าก็มีฉากแบบจุ๊บกันกับทางพระเอกนี่ก็ค่อนข้างเดือดเหมือนกันนะคะ ก็ดึงดูดแหละเอาเป็นว่า ดึงดูดนะคะเหล่าบรรดาตลาดอย่างพวกเรานะโดยเฉพาะผู้หญิงชอบดูแบบนี้นะคะเพราะว่าพระเอกหล่อมากค่ะพระเอกหล่อมากเลยนะคะสำหรับในเรื่องนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องราวของนางเอกนะคะก็คือเป็นผู้หญิงที่จะต้องอยู่ระหว่างนะคะอยู่ระหว่างชายหนุ่มฮอตๆ2คนค่ะคนหนึ่งเป็นผู้แบบเป็นผู้บัญชาการนะคะเป็นเหมือนแม่ทัพอีกคนหนึ่งก็เป็นเหมือนเหล่าซือเป็นอาจารย์เป็น professor อะไรแบบนี้นะคะคนหนึ่งเป็นหนุ่มหล่อที่แบบมีความสุดโต่งบ้าระห่ำอีกคนหนึ่งเป็นหนุ่มที่มีพรสวรรค์หล่อเหลานะคะ <laughs> แหมแต่นางเอกของพวกเรานั้นมีแค้นที่ต้องชำระค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะนางเอกก็เข้ามาเป็นเหมือนกับเลขานะคะเลขามาทำงานใกล้ชิดให้เองนั่นเองค่ะแต่ว่านะคะพระเอกของพวกเราก็ยกให้อีกหนึ่งตำแหน่งค่ะนั่นก็คือตำแหน่งภรรยาเอาไปด้วยเลยนะคะทีนี้ทางความใกล้ชิดน่ะคือด้วยความที่มันมี2ชาย1หญิงนะคะ2ชายก็แย่งกัน1หญิงเนี่ยแหละค่ะโอ้ยตายตายนะคะ <laughs> เราเหมือนอยากจะเป็นนางเอกนะคะก็มีผู้ชายมาพยายามจะแย่งกันอะไรประมาณนี้แต่อย่างไรก็ตามนะคะเรื่องนี้ก็มีพระเอกเนาะพระเอกเป็นนั่นแหละเป็นแม่ทัพนะเพื่อนๆเรื่องนี้นะคะก็ไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรแต่อย่างใดนะคะแต่ว่าเรียกได้ว่าคุณภาพในการถ่ายทำเสื้อผ้าหน้าผมทั้งหลายฉากทั้งหลายดูแล้วมีคุณภาพสูงนะคะแล้วก็ตัวของนักแสดงทั้งหลายที่แคสมานะคะบอกได้เลยว่าเสื้อผ้าหน้าผมนะคะเป๊ะไปทุกส่วนเลยนะคะ <laughs> ณจุดนี้ก็ต้องชื่นชมนะสไตลิสต์อะไรอย่างนี้ด้วยแล้วก็พวก พ็อปต่างๆขนาดรองเท้าส้นสูงหวานว่าเขาก็ยังใส่รายละเอียดที่แบบดีอะดีอะหวานว่าเรื่องนี้มีความประณีตมากๆเลยนะคะแล้วก็ชุดกี่เพ้าของผู้หญิงเองก็สวยมากๆเลยนะคะก็เรื่องนี้หวานว่าถูกจริตของผู้ชมที่เป็นผู้หญิงอย่างเราๆเนี่ยแหละค่ะส่วนคุณผู้ชายถ้าดูแล้วก็อาจจะเฮ้ยทำไมพระเอกหล่อจังนะคะอาจจะอิจฉาริษยาตัวพระเอกได้นะคะ <laughs> แต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ดูได้นะคะเพื่อนๆก็ถือว่าเพื่อนๆผู้ชายมาดูเรื่องนี้ก็จะเปลี่ยนบรรยากาศนั่นเองนะคะก็เหมือนกับว่าทั้งเรื่องมีผู้หญิงอยู่น้อยอะไรประมาณนี้ก็ต้องมาแย่งชิงกันนั่นเองค่ะแล้วน้องนางเอกนะคะก็เป็นน้องนางเอกที่แบบเริ่มจากมีความดูแล้วน่าเดียงสานะคะไร้เดียงสาใสๆแต่ว่าน้องเขามีเสน่ห์นะแต่ว่าในอีกด้านหนึ่งนะคะน้องเขาก็มีความโหดร้ายเช่นเดียวกันเพราะว่าคือต้องใช้เสน่ห์ของผู้หญิงให้ถึงขีดสุดเลยนะคะเพื่อจะเอามาใช้ในการแก้แค้นณจุดนี้นั่นเองค่ะนี้ในส่วนนี้นะคะอาจจะทำให้บางฉากพวกเราอาจจะรู้สึกไม่สบายใจเพราะว่ามันเป็น character ของนางเอกซึ่งบางครั้งจะต้องบอกแล้วต้องใช้เสน่ห์นะคะเพื่อที่จะไปให้จัดการให้บรรลุเรื่องแผนนั่นเองนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะมันก็เป็นแค่การแสดงเท่านั้นเองนะคะแล้วก็เรื่องนี้เรียกได้ว่า น้องนางเอกก็ต้องแสดงฝีมือเช่นเดียวกันนะคะมันมีหลายอารมณ์แล้วก็เวลาที่ต้องหลบๆซ่อนๆในการที่จะแบบสืบความลับแล้วก็จะแบบแก้แค้นแล้วที่สำคัญก็คือคนที่นางเอกจะแก้แค้นนั้นนะคะมันเป็นศัตรูตัวจริงของนางเอกหรือเปล่านะจุดนี้ก็มีเครื่องหมายคำถามเช่นเดียวกันนะคะถามว่าเรื่องนี้นางเอกแค่ใช้เสน่ห์อย่างเดียวไหมนางเอกมีความสามารถนะเพื่อนๆนางเอกสามารถบูได้ด้วยนะคะสามารถจะแบบต่อสู้ได้นะใช้มีดอะไรเงี้ยได้ค่ะแล้วก็ระหว่างการทะเลาะวิวาทอะไรแบบนี้นะคะนางเอกของพวกเราก็ถือได้ว่าแสดงบทนี้ได้ดีทีเดียวแล้วมันคือยังไงดีล่ะคือมันทะเลาะด้วยแล้วมันต้องสวยด้วยนะคะคือรองเท้าส้นสูงก็ต้องใส่แต่ทะเลาะกันก็ต้องทะเลาะอะไรประมาณนี้แล้วก็เวลาที่ยกเท้าขึ้นเวลาต่อสู้อะไรแบบนี้นะคะก็มีฉากที่เป็นฉากแบบบูที่คล้ายๆกับต่างประเทศด้วยเช่นเดียวกันอย่างเช่นแบบยกขาขึ้นไปแล้วก็แบบหนีบเอาขาหนีบคออะไรผู้ชายอะไรประมาณนี้นะคะมันมีกลิ่นอายของแนวแอคชั่นสไตล์ฮอลลีวูดอยู่บ้างนะคะ <laughs> ก็บอกแล้วเรื่องนี้ก็คืออย่างยังไงยังไงนะคะต้องให้คะแนนเสื้อผ้าหน้าผมแล้วก็แบบรูปร่างหน้าตาของเหล่าบรรดานักแสดงอย่างพระเอกแล้วก็พระรองแล้วก็นางเอกเนี่ยให้ไปเลย10เต็ม10ไม่ตัดนะคะแล้วก็เวลาที่มีแอคชั่นนะคะอะไรต่างๆก็ดูถ่ายทำแล้วมีมุมกล้องที่ดีนั่นเองนะคะเอาล่ะค่ะก็แน่นอนว่านะคะพระเอกกับนางเอกเขาต้องตกหลุมรักกันอยู่แล้วล่ะค่ะแล้วก็ ตัวของนางเอกเองนะคะก็จะค่อยๆค่อยๆพบว่าพระเอกนั้นเป็นคนที่เชื่อถือได้เป็นคนที่เธอนั้นควรจะไว้วางใจนั่นเองนะคะก็แหมหวานพูดถึงขนาดนี้ก็เพื่อนๆก็น่าจะเดาๆได้นะคะว่าตอนเริ่มเรื่องนั้นนางเอกของพวกเราจะต้องมองพระเอกในแง่ที่ไม่ดีนะคะแล้วก็กะว่าจะเหยียบเหยียบเหยียบพระเอกไปเพื่อให้บรรลุเป้าหมายของนางเอกในการแก้แค้นนั่นเองแต่จริงๆแล้วนะคะเดี๋ยวนางเอกก็จะค้นพบว่าเอ้ยไม่ใช่นี่หว่าพระเอกถึงแม้ว่าจะสุดโต่งแล้วดูบ้าระห่ำขนาดนี้แต่ว่าเนื้อในเป็นคนอ่อนโยนเนาะแล้วก็รักฉันเหลือเกินอะไรประมาณนี้นะคะโอ้ยตายก็พล็อตเรื่องมันก็มีอย่างนี้แหละเพื่อนๆมันไม่ได้พล็อตเรื่องมันไม่ได้หนีไปไหนพวกเราคุ้นเคยเป็นอย่างดีเพียงแต่ว่าหวานอยากจะชวนเพื่อนๆมาดูความหล่อความเท่แล้วก็ความสวยของน้องๆในเรื่องนี้นะคะก็อย่าลืมดูกันนะคะสำหรับเรื่องนี้ก็นำแสดงโดยคุณหยวนห้าวแล้วก็น้องเจียงจื่อหนานนะคะก็เป็นเรื่องแรกที่พวกเขามาพบกันนั่นเองค่ะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะอย่าลืมไปดูกันค่ะที่ในประเทศไทยก็ดูกันได้ชมกันได้ที่ VTV Thailand นะคะหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ